ขณะนี้พี่โออยู่ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาสุขุมวิทนะครับ มาชมภาพยนตร์ในรอบ sneak preview เรื่อง All We Imagine as Light หรือชื่อภาษาไทยว่าที่ตรงนี้ยังมีหัวใจซึ่งเป็นภาพยนตร์จากประเทศอินเดีย และพี่โอก็ได้มาชมหนังอินเดียที่สาขานี้เป็นประจำ เรื่องนี้มีความพิเศษตรงที่เป็นของสหมงคลฟิล์มครับ ไม่ใช่บอลิวูดบางกอก เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถใช้ เอ็ม พาส ชมได้เลยนะครับ คุณผู้ชมอาจจะยังไม่ค่อยรู้ก็เลยยังไม่มากดตั๋วกันมากนัก จะฉายรอบ sneak preview ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง และจะเริ่มฉายจริงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นี้เป็นต้นไปตอนรับเทศกาลคริสต์มาสครับ เรื่องนี้เข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำปีล่าสุด สอง รางวัล สอง สาขา คือสาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม และสาขาผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้รางวัลใดหรือไม่ ความยาวภาพยนตร์ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี เก้าสิบสี่ เต็มร้อยจากนักวิจารณ์ และคะแนนจากเว็บมะเขือนักวิจารณ์มีความชอบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ